สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านเลยครับเหลี่ยมที่ท่านกำลังจะรับชมต่อไปนี้นะครับ เป็นเหลี่ยมเข่าล้วนนะครับ ใช้อย่างอื่นไม่ได้เลยนะครับ เข่าอย่างเดียวนะครับ ระหว่างเจ้าจีนอุดรครับ ปะทะกับเจ้า บัสครับ จีนยังรับได้ครับ ไปเลยไปเลยจีน ออกครับ เหลี่ยมนี้เจ้าจีนกับเจ้าบัสเคยปะทะกันมาแล้วนะครับ เป็นเจ้าจีนเอาชนะไปได้ครับ เตะกันที่อุดรนะครับ เจอกันมา2 ครั้งครับ ครั้งแรกเจ้าจีนชนะเอาไปได้ เจ้าบัสรู้สึกว่าได้6 แต้มนะครับครั้งที่2เจ้าบัสก็ได้2 แต้มครับเป็นเหลี่ยมเสิร์ฟเข่า ลูกเสิร์ฟนี้ไม่เกินเส้น2นะครับแต่ว่ามาในวันนี้นะครับ ต่างคนต่างไม่เข้าเส้นนะครับลูกเสิร์ฟนะครับ เอาโอ้ยเจ้าจีนสวนครับ ลูกติดเน็ตครับ คู่นี้ชิงเงินรางวัลกันอยู่ที่ 70,000 บาทครับ เจ้าบัสเสิร์ฟครับ ลูกออกครับ นี่ครับฝั่งที่อยู่หน้าเฟรมคือน้องจีนอุดรนะครับ ส่วนฝั่งเสื้อสีน้ำเงินก็คือเจ้าบัสครับ เจ้าจีนเสิร์ฟไปครับบัสยังเปิดได้ครับโอ้ย ไม่ได้แล้วครับ
เสิร์ฟไล่ใส่น่ะใส่ยาวๆเว้ยบ่ต้องสั่นนะตะกร้ออย่าเฝ้าสั่น
ไม่ได้อะไรเขาห้ามเลยถ่ายเป็นวิดีโอครับ จีนเสิร์ฟดีครับโอ้ลูกออกครับ แหมลูกออกไปนิดเดียวครับ แต้ม0-1ครับเจ้าบัสเสิร์ฟมาครับตีจีนยังเปิดได้ครับ ต้องแก้ไขไปแล้วครับ อ้าวบัสรับได้โอ้ยไม่ได้ครับ จริงๆลูกนี้ถือว่าเป็นลูกแก้ไขของน้องจีนแล้วนะครับเจ้าบัสรับไม่ได้ครับ แต้มยังอยู่ที่1-0ครับน้องจีนเสิร์ฟไปครับ เอาเจ้าบัสมีอาการครับ ถือว่าน้องจีนเสิร์ฟได้ดีครับ
เปิดได้ลูกเดียวนะตะกร้อเลี่ยงใส่บ่เป็น
เหมือนเจ้าจีนจะรู้จุดอ่อนของเจ้าบัสครับ 2-0 ครับ เจ้าบัส โอ้โหมีเข่าลอยครับลูกนี้ครับ
เอาไหมน้องล็อกเอา
เหลี่ยมนี้บรรดาเซียนนะครับบอกว่าเจ้าจีนเป็นต่อเยอะครับ เจ้าบัสเสิร์ฟมาน้องจีนยังเปิดได้ครับ ยกไปไปไหนครับ โอ้โหมีเข่าแทงข้ามหัวด้วยครับ แต้ม2-0ครับน้องจีนเสิร์ฟครับ เสิร์ฟดีมากครับโอ้โห
ซาซ่าน้องซาซ่าย่ำเข้าไป
ถือว่าน้องจีนเสิร์ฟได้ดีกว่าครับตอนนี้ครับแต้ม3-0ครับ น้องจีนเสิร์ฟไปไม่ข้ามครับ แต้ม0-3ครับเจ้าบัสเสิร์ฟครับ ยกโดนสวนครับโอ้ลูกออกครับเป็นแต้มแรกของเจ้าบัสครับ
เอาไหมน้องเอาไหม
แต้ม1-3ครับเจ้าบัสเสิร์ฟครับ เจ้าจีนยังเปิดได้ครับ ลากไปแทงไปเอาบัสยังอยู่ทันหรือเปล่า หยอดเบาๆครับ หยอดได้ดีครับ นี่ครับโฉมหน้าของน้องจีนครับ เมื่อก่อนนี้ตัวเล็กๆบางๆครับมาปีนี้ตัวอวบขึ้นเยอะครับน้องจีนครับ แต้ม2-3น้องจีนเอาเจ้าบาเสิร์ฟได้ดีเหมือนกันครับ นี่แหละครับเจ้าจีนอุดรครับตัวยกของเจ้ากล้วยท่วมโลกนะครับที่เตะในรายการไทย PBS นะครับ แต้มอยู่ที่3เท่าครับ บาสเสิร์ฟหยอดไม่ข้ามครับ
ซาซ่าน้องซาซ่า คือบ่ต้องเสียเลยนะ เอาไหมซาซ่าว่าเป็นยัง
มาดูท่าเสิร์ฟของน้องจีนครับ จีนเสิร์ฟไปครับบาสยังเปิดไว้ได้ครับลากมาแทงหลังเอาน้องจีนดักได้แล้วครับ ยังห่างครับตั้งห่างครับแทงไปเจ้าบัสยังเปิดได้บัสมา แทงหลังครับน้องจีนยังอยู่ แทงไปคืนลูกออกครับ ลูกออกข้างเส้นไปนิดเดียวครับ
เอาไหมน้องเอาไหมไปยังเอาไปยัง
ถือว่าน้องจีนทำได้ดีแล้วนะครับแต่ว่าลูกเมื่อสักครู่มันออกครับ แต้มยังอยู่ที่3เท่าครับเสิร์ฟมาครับตรงตัวน้องจีนรับสบาย จีนหยอดเอาบัตดักทางได้ครับบัตไปไหนหยอดคืนไม่ข้ามครับโอ้ โดนแถบขาวครับแต่ลูกไม่ข้ามครับ แต่ถ้าข้ามมาน้องจีนไม่น่าจะทันครับลูกเมื่อสักครู่ครับ ฟ้องก็กระติบต่อเลยป่ะครับ
แม่นครับ
ครับ <laughs> เสิร์ฟไปครับ เจ้าบัสยังเปิดได้มีเซไปหากองเชียร์ครับเจ้าบัสโป่งมาครับน้องจีนยังเปิดได้ ไปไหนครับแทงหลังเจ้าบัสยังอยู่ เจ้าบัสลากมาสลับเข่ายังอยู่ครับยังไม่ตายครับยังอยู่น้องจีนต้องแก้ไขไปเจ้าบัสยังเปิดได้ครับ ลากมา แทงเข่าโอ้โห กระโดดแทงเข่าผิดเหลี่ยมครับลูกเมื่อสักครู่ครับแหมเสียดายแทนเจ้าบัสครับ แต่เกมนี้ถ้ากำลังไม่ดีจริงๆนี้ ไม่น่าจะเล่นได้ครับ <laughs> ไม่ยังกองเชียร์คือเดือด <laughs> ครับเป็นน้องจีนเป็นฝ่ายเสิร์ฟครับ แต้ม4-3ครับน้องจีนเสิร์ฟครับ เสิร์ฟไปพลิกเน็ตเอาเจ้าบัสยังเปิดได้ยังอยู่ ยังอยู่ครับน้องจีนยังอยู่ แทงไปโอ้ยลูกไม่ข้ามครับ
ย่ำใส่ไหมเนาะ
แต้มยังอยู่ที่3-4ครับเจ้าบัสเสิร์ฟครับ บัสเสิร์ฟมาน้องจีนเปิดสวยครับ ลากไปเข้าเหลี่ยมบัสยังกระโดดเปิดไว้ได้ครับลากมา สลับเข่ายังอยู่ จีนไปไหน โอ้โห แทงเข่าได้ดีครับ สลับเข่ามาสลับเข่าคืนครับเจ้าจีนครับ อย่าลืมนะครับท่านที่รับชมอยู่นะครับอย่าลืมกดติดตามกด Subscribe ด้วยนะครับช่องตะกร้อเข้าเส้นของเรานะครับ แต้ม4-3ครับน้องจีนเสิร์ฟไปครับบัสรับได้ ลากมาครับ แทงหลังยังอยู่ครับน้องจีนยังดักทางได้ครับ แทงหลังคืนลูกลงครับ ลูกลงกลางเส้นครับเห็นครับลูกเมื่อสักครู่ครับ เจ้าจีนขึ้นนำ5-3ครับ บัตรยังเปิดได้ครับ แทงเข่าเหลี่ยมน้องจีนดักทางได้ครับ จีนแทงไปยังอยู่ เจ้าบัตร แทงมาน้องจีนเปิดเข่าซ้ายได้ครับเข่าขวาขวาแทงหลังไปเจ้าบัตรยังอยู่ครับยังโดดเปิดไว้ได้ครับต้องแก้ไขมาแล้วครับ น้องจีนได้ยิงจุดโทษหรือเปล่าครับน้องจีนลากไปแทงเข่าโอ้สลับเข่า ลูกนี้ทำได้ดีครับ โอ้ต้องยอมรับครับว่านักกีฬาต้องกำลังดีมากครับถึงจะเล่นเหลี่ยมนี้ได้ครับ จีนอุดรขึ้นนำ6-3ครับ จีนอุดรเสือไปบัสเปิดซ้ายอยู่ครับเซนิดนึงครับบัสต้องแก้ไขมาครับเจ้าจีนดักทางไว้ได้โอ้ยมีลื่นนิดนึงครับ
ล็อกไว้น้องล็อกไว้บ่ปล่อยนะ
แต้ม3-6ครับเจ้าบัสเสิร์ฟครับ เสิร์ฟแทงมา แทงไปครับบัสเปิดได้ครับ ลูก3ไปไหนหยอดง่ายๆครับเอาโดนน้องจีนสวนครับ เอาบัส หยอดอีกทีจีนสวนอีกทีบัสมีเซครับแหม ลูกนี้ใช้เหลี่ยมครับ ไม่ใช้กำลังครับใช้สมองครับลูกนี้ครับ เหลี่ยมนี้แอดมินดูแล้วก็ยังรู้สึกอึดอัดแทนครับเล่นยากครับเหลี่ยมนี้ครับ เป็นเหลี่ยมที่หาชมยากครับ ถือว่านักกีฬาทั้งคู่เล่นได้ดีครับในเหลี่ยมเข่าอย่างเดียวครับ แต่6-3ครับน้องจีนเสิร์ฟไปบัสเปิดอ้าวมีเซครับยังอยู่ แก้ไขมาน้องจีนทำโทษหรือเปล่าน้องจีนแทงไปยังอยู่เจ้าบัสยังอยู่ แทงกลับมาน้องจีนดักทางได้ครับ จีนหยอดเบาๆบัสยังดักได้ โอ้โหเจ้าบัสหยอดคืนหยอดเนียนครับลูกนี้ครับต้องยอมครับ
เอาไหมน้องเอาไหมว่าเป็นหยัง กินน้ำมั้
ยังอยู่ในช่วงต้นเกมนะครับแต่ว่าเหงื่อทั้งคู่นี้ออกกันเต็มแล้วนะครับ เพราะว่าใช้กำลังเยอะมากครับ แต้ม3-6ครับ จบบัสเสิร์ฟมาครับน้องจีนยังรับไว้ได้ครับลากลูก2ไปลูก3แทงหลังอ๋อบัสยังอยู่ครับมีเซนิดนึงครับแต่ยังแก้ไขได้ลูกออกครับ
หายใจเร็ว
เตะกันจักแต้มครับนี่เตะ13คู่นี้แข่งขันกันที่13แต้มไม่มีเดียวนะครับลูกออกครับ
ไหม
เจ้าบัสเป็นฝ่ายเสิร์ฟครับ บัสแทงมาน้องจีนเปิดมีเซนิดนึงครับโอ้โหไม่ทันแล้วครับเปิดลูกแรกชิดเน็ตไปครับน้องจีนครับ เอาเจ้าบัสไล่มาเป็น4-6ครับ 4-6ครับบัสเสิร์ฟต่ออีกทีครับโอ้โหเจ้าบัสเสิร์ฟได้ดีครับลูกนี้ครับ ลูกมันลงค่อนข้างใกล้เน็ตครับ ถือว่าเสิร์ฟได้ดีครับ
ไม่น้องว่าเป็นหยังแกมานำอยู่
ตอนนี้เจ้าบัสไล่มาเป็น5-6ครับ เจ้าบัสเป็นฝ่ายเสิร์ฟครับ เสิร์ฟมาที่เดิมครับน้องจีนดักได้ครับ จีนแทงหลังเอาเจ้าบัสยังรับได้ครับ บัสลากมา แทงตรงกลางยังอยู่ น้องจีนไปไหนแทงมายังอยู่ครับ บัสแทงหลังน้องจีนยังดักไว้ได้ มีเซนิดนึงครับแต่ยังอยู่ครับเจ้าบัสโอ้เจ้าบัสเหมือนจะขาอ่อนครับลูกนี้ครับ จังหวะเจ้าบัสรับขาซ้ายลูกแรกนี้เหมือนมีปัญหาครับเด้งลูกไม่ค่อยขึ้นนะครับ เหนื่อยครับเหลี่ยมนี้ครับ แต้ม6-5ครับน้องจีนเป็นฝ่ายเสิร์ฟครับ จีนเสิร์ฟไป เสิร์ฟได้ดีครับ แต้มถึง7แล้วเปลี่ยนข้างครับ ฝั่งเจ้าบัสมาอยู่ฝั่งหน้าเฟรมบ้างครับ แต้ม7-5ครับน้องจีนเป็นฝ่ายเสิร์ฟต่อครับ จีนเสิร์ฟมาครับบัสเปิดได้ครับ โอ้โหลูกนี้เจ้าบัส หยอดไม่ข้ามครับ แต้ม8-5ครับ โอ้ยังอยู่ครับ เสิร์ฟไปเจ้าจีนรับได้ครับไปไหนแทงหลังโอ้โหน้องจีนแทงหลังได้ดีครับ เดี๋ยวครับตอนนี้มีท่านผู้ชมยืนบังครับเดี๋ยวจะหามุมใหม่ให้สวยๆครับ แต้ม9-5ครับน้องจีนเสิร์ฟไล่ขวามาครับ ลูกดีครับ น้องจีนเสิร์ฟครับ แต้ม10-5ครับ โอ้โหลูกนี้ถ้าข้ามมาน่าจะรับยากครับ
พี่เอามาเสิร์ฟ7 ลูกรวดเลย
แต้ม5-10ครับบัสเสิร์ฟไปครับ น้องจีนแทงหลังเจ้าบัสยังเปิดได้ครับ โอ้โหลากลูกสองไหลไปไกลไปหน่อยครับ แต้ม10-5ครับจีนอุดรเสิร์ฟครับ เสิร์ฟมาตรงตัวครับบัสรับได้ครับ หยอดน้องจีนดักแล้วครับหล้นไปแล้วครับเอาหล้นคืนครับตัวจีนลูกสามไปไหน โอ้โหสลับขาไม่ข้ามครับ
รอเหรอรอเหรอ ไป ที่เกิดไปเขาทำมาเลยเราตั้งรับเอา
เอาโต้งไปยังคือเดือดเถอะโต้งคือเดือดเถอะ
ว่าได้เดือดว่าได้เดือด
เสิร์ฟออกหลังอะ คิดอย่างนั้นเลย
เสิร์ฟยังเมียไปเขาได้รับซ้ายหน่อยซ้ายเขาแน่นเปล่าเช็คหน่อยเช็คหน่อย
บัตเสิร์ฟครับ
เช็คหน่อยซ้าย
แทงไปครับจีนยังรับได้ครับ ลูกสามไปไหน แทงหลังเอาเจ้าบัสยังอยู่ ยังไม่ตายครับแก้ไขไปจีนรับได้ครับ จีนแทงใหม่ ตอนนี้เนื่องจากแต้มน้องจีนนำครับเล่นง่ายครับ แต้ม10-5ครับน้องจีนเสิร์ฟมาครับเจ้าบัสเปิดได้ครับ ลูกสามไปไหนน้องจีนดักทางออกครับ แทงคืนครับยังอยู่ครับ แทงไปน้องจีนรับได้ครับลูกสองลูกสามแทงหลังโยกแล้วครับ เจ้าบัสยังอยู่ครับยังไม่เสียนะครับ แทงมาอีกครับ กำลังของเจ้าบัสต้องดีมากครับ โอ้โหออกครับ เพราะเขาวิเคราะห์แล้วว่า ให้บักนั่นมันโตกับไปจังหวะโตกันเลี่ยมลูกสามจีนดีกว่า จังหวะลูกสามจีนออกเลี่ยมได้ดีกว่า
เยี่ยมเขาโยกเลยนะ
เนี่ย
กิน โยกได้โยก
สังเกตเรื่องลูกสามบัตรขาบ่สุด
ขาของโตอ่ะ
เนี่ย ตอนนี้น้องจีนขึ้นนำไป11-5แล้วครับ
เลยโตเข้าห้องไปแล้ว
น้องจีนเสิร์ฟมายังอยู่ครับเจ้าบัสยังอยู่ หยอดมาน้องจีนดักทางได้แล้วครับ หยอดดีครับยังดักได้ครับลูกออกครับแหมลูกออกไปนิดเดียวครับ เหลือลูกเดียวเกมครับแต้ม12-5ครับ น้องจีนเสิร์ฟปิดเกมเลยหรือเปล่าครับเสิร์ฟมาครับบัสยังรับได้ครับ บัสลากมาลูก3แทงไป มีพลิกเน็ตนิดนึงครับน้องจีนสะดุดครับ เจ้าบัสเป็นฝ่ายเสิร์ฟครับ เสิร์ฟหยอดมาน้องจีนดักได้ครับ2 3หยอดดีโดนดักแล้วครับ น้องจีนยังรับได้2 3ไม่ข้ามครับเอาเจ้าบัสไล่มาเป็น6-12ครับ แต้ม6-12ครับบัสเซิร์ฟไม่ข้ามครับ คู่นี้เคยเจอกันแล้วนะครับที่ สนามวังสามหมอนะครับที่อุดรธานีครับ วันนี้เจ้าบัสขอเตะสนามกลางครับ แต้ม12-6ครับ โอ้โหเจ้าจีนเสิร์ฟไม่ข้ามครับ แต้ม6-12ครับบัสเสิร์ฟไปครับ น้องจีนรับได้สบายครับแทงหลังมา บัสยังอยู่ลูกออกครับ ลูกเดียวเกมครับ เกมครับจบเกมครับน้องจีนเอาชนะเจ้าบัสไปได้ด้วยสกอร์13-6ครับ ขอบคุณทุกท่านที่ติดตามรับชมด้วยครับ อย่าลืมนะครับกดติดตามกด Subscribe ไว้ด้วยนะครับ